สวัสดีครับ <coughs> เอ้า สวัสดีครับ เอ้า มาแบบคอแห้ง <laughs> มันโอมิครอนมาแล้วบ่ พบพ้อกันยามแลงครับ ลัดงัวหมดนะ งัวฝูงไล่ทุ่งคือเก่าแล้วครับเนาะ ของทีมงาน SanMinifarm ครับ มื้อนี้อากาศดีจักหน่อยครับ ฝนดาดหน้ามาจักหน่อย ฝนรินมาจักหน่อยครับนะ เฮ็ดให้ครึ้มๆ นะครับ แต่ว่าบ่มีแดด แต่ว่าก็แห้งคือเก่าครับนะ ฝนกายมาครับนะ มานำหน้าก็เป็นสายหนนนะครับนะ SanMinifarm ทันได้ไปเบิ่งงัวซ้ำครับนะ มาถึงดักถ่ายเลย ให้ทีมงานเพิ่นไล่มาให้ กินน้ำกันไปบุนี่ครับนะ ควายขึ้นมาไป แสดงว่าทันได้กินครับ ด้านหน้าครับ แล้วลงไปกินแล้วเนี่ย สายหนนทันได้กินครับนะ อากาศบ่ฮ้อน บ่ค่อยเดือดร้อนเรื่องน้ำปานใดครับ มื้อนี้ขึ้นมาเบิ่งตอนบ่ายนะ บ่ายโมงกะบ่มีปัญหาหยังครับนะ ให้กินน้ำจักหน่อยนะครับนะ จักสิไล่ครับนะ เพิ่นกินน้ำอิ่มกัน จังสิหุยๆ หุยๆ ครับนะ ไป ไป เอ้ย ไป ไป ยัง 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 ไอ้หนนแล้วก็ ขอผู้ใด แม่ย้อย พ่อศักดิ์ มั่วๆ ครับ แม่ย้อยบ่ สายหนนกับผู้ใดดำๆ นี่ครับ ของพ่อหมีบ่ครับนะ แล้ว SanMinifarm ครับ แม่เจยมาก่อนพี่ครับ เอา มีรถ มีมอไซค์ไล่พร้อมครับ มีอาวุธเฉพาะกาย อาวุธประจำตำแหน่ง พ่อพันธุ์ครับ ไป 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 SanMinifarm มาครบบ่ ครบครับนะ น่าจะครบหมด มาเป็นอันดับ 3 ครับ แม่ย้อยมามั่วกันมาครับนะ พ่อซ้ายครับ แม่เหี่ยวก็มีบาดนี่ แม่น้อม เอามากันแล้ว เอา มืด เห็นหัวครับ เอา ของพ่อศักดิ์ น้องโอ แม่กว้างก็มี แม่ดอน เอา แม่ดอนครับ คะคะกันมาครับเนาะ แม่ย้อย เอา มีแพกับสัตว์แต่แม่ แพวี่แต่แม่ มันบ่ขึ้นไปสูงนี่ล่ะ หมู่สูงก็สูง หมู่บ่สูงก็บ่สูง ของเจ้าว่ามันอยู่นำกันล่ะ มันกกสังนี่ ออกมาจากบ้านจานวังได้ใด วังบ่าย ครับ ไล่ๆ พุ่นครับเนาะ ไปแล้วพุ่น สิได้อยู่นำทีมงานโดนบ่ครับเนาะ เพราะว่าเริ่มจะบ่มีแล้วครับเนาะ มีแต่เหลือโนนเขาบ่ทันไถ แถวรอบบ้านนี่เขาไถสิหมดละ ตี 5 บาทก็ได้ว่าซั่น บาทหนึ่งมันถืกโพดว่าซั่น ว่าตีจักบาทมันถืกโพดว่าซั่น เอาจัก 5 บาท 2 บาทก็ได้ว่าซั่น ไป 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 บ่กินน้ำบ่ คือบ่เห็นผู้ใดจุ่มปานใด
เอาโคมเมียไปเลียดเลยแม่ ดึงขาออก มันขาพับเขาจังสิ มันนอนทับขาลุกขึ้นบ่ได้ เป็นดึงขา
แม่ใด แม่กะโหลงขาวบ่
นี่แม่ของน้าพันนี่
แม่สาวน่ะ
แม่เฒ่าๆ น่ะ
โอ้ แม่กะโหลง
เถิก ตัวเถิกโคมคือตัวใดโคม
เถิกขึ้นทางแม่ไปเลียด บาดนี้นอนขาพับจังซี่ ขาหน้ามันพับเข้ามาหาโต
ตัวใด ของพ่อใหญ่ศักดิ์บ่
ได้ก็ไปดึงขาออก
ของพ่อใหญ่ศักดิ์คือของอัน ของคุณหมอ
ของน้าพัน
บ่ พูดถึงงัวเถิกแหม
งัวเถิกประกัน โอ้
โอ้
พ่อใหญ่ศักดิ์แหม
เออ
ออกมาเฮีย ไปละงัว ปั่นจักรยานมา งัวก็จะมานำหมู่ตัวมันว่า
นั่งอยู่นั่นสองคนนั่นละ
โอ้ย ยกตากันเหรอ
<coughs> เอ้า หันคอ เอาไป ขี่รถมาจอดอีก เอามอไซค์ <coughs> โอ้ย ฮ้องหลายแหบคอเลยครับบาดนี้ แสบคอแล้วครับบาดนี้ หญ้าเฮากันนี่แหละครับ ภาพเฮา มาจากท่าน้ำพุ้นละ ไกลๆ ควายมาไป อู้ ควายหัวตะลงมาครับ อยู่ไกลๆ พุ้นครับเนาะ มื้อนี้ขาดช่วงโดนครับเนาะ บ่ทันค่ำปานใดครับมื้อนี้ ว่าเป็นสีครึ้มๆ แหน่จักหน่อยก็เลยพากันกลับเร็ว มื้อนี้ผู้ใดคือไล่ขึ้นมาเร็วแท้
เขาเบิ่งเวลา มันค่ำมันบ่ค่ำเขาก็เบิ่งเวลา
เวลาใด บ่ทันได้ฮอด 4 โมงอยู่
ฮอด 4 โมงแล้ว มาฮอดก็พากันย่าง
โอ้ มากันดึกเลยวันนี้แหม ถ้าเขามาไล่หลายๆ ก่อน เดี๋ยวเสียเปรียบหมู่เด้
ไล่เที่ยงได้เป็นจัง
เห็นว่ามันครึ้มซื่อๆ ก็สิว่ามันค่ำบ่แม่นเด้ ประมาณ 4 โมง 20 นี่ละ อย่างหลาย นี่ครับ บรรยากาศก็บ่มีหยังครับ มีแต่หญ้าขี้กากับหญ้าบ่ทันแห้งครับนะ แต่แม่นได้จูด มีคนมาเบิ่งจูดหญ้าจักหน่อย แล้วก็ให้มันเกิดใหม่นี่ น่าจะเป็นป่าหญ้าที่ดีกว่านี้ครับนะ เพราะว่านี่เม็ดเพิ่นหลายเด้ ถ้าปล่อยเรื่อยๆ ก็สิหนาขึ้นเรื่อยๆ ครับ งาม สวยงามอยู่ครับนะ แต่สวยงาม งัวกินบ่ได้นะครับ หญ้านี่เหม็น แพร่พันธุ์อย่างดี อ่ะ สำหรับมื้อนี้ก็บ่ยาวปานใดนะครับเนาะ พบพ้อกันส่ำนี้ซะก่อนครับเนาะ ก็ขี่ไปไล่นำเพิ่นกับทีมงานไล่บ่หลายครับ สี่คนหนึ่งครับเนาะ พ่อพันธุ์ก็ขี่รถกับป้าน้อย แล้วก็พ่อฤทธิ์นะ บ่มีคนไล่ซอย ไปไล่กันก่อน อันนี้ปาก่อนนะ จบคลิปส่ำนี้ ขอบคุณท่านที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ